การทำหูกางเกง ขึ้นอยู่กับเข็มขัด ว่าเราจะใช้เข็มขัดอะไร นะคะ
อืม
ทีนี้เวลาเย็บเนี่ย เขาก็จะเย็บแบบนี้ อันนี้เขาเรียกหูลอยนะ
ค่ะ
หูเนี่ยเวลาเขาติดเนี่ย
การติดหูลอย
ทั้งหมดจะมี7หู
เจ็ดหู
1 2 1 2 3 4 5 6 7ตรงกลาง
อื
นะคะ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาใส่หูเนี่ย
เจ็ด
คุณยาวจากข้างหลังแล้วกัน ข้างหลังเนี่ยตรงนี้มันจะตรงกับเอว
แล้วหูเนี่ยมันจะต้องยังไงเท่าไหร่อะคะอาจารย์
ครูบอกแล้วไงว่าขึ้นอยู่กับ
เอวเข็มขัดอ๋อโอเคโอเคค่ะ
เข็มขัดของเรา
นึกว่าขึ้นอยู่กับขอบเอว
ทีนี้
นึกขึ้นนึกว่า
นี่ค่ะเข็มขัด
เข็มขัดพี่
อันนี้หูลอยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องเย็บแล้วก็พลิกกลับ แต่ถ้าเป็นยีนเขาพงนี่พงนี่แล้วก็พับ แล้วก็พับอย่างเงี้ย
พับเข้า
ถ้าเป็นยีน
เพราะมันหนา
แต่ผ้าเท่านี้มันน้อยไปนะแต่ถ้าผ้าบางเขาล้วงพลิกกลับเลย
ครูเอานี้ตัดก็ได้ค่ะ
นะคะ ตอนนี้สมมติเราพลิกกลับเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เวลาติด เขาก็จะวางแบบนี้
ข้างใน
ติดหูนี่ง่ายจะตาย ถ้าหูฝังง่ายยาก
อ่าฮะค่ะ
เสร็จแล้วก็นี่ก็ผลักลง ทีนี้ถ้าเราต้องการเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ละ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการหูเนี่ยใหญ่ประมาณนิ้วครึ่ง เราก็จะวัดจากเนี่ยลงมานิ้วครึ่ง นะคะนิ้วครึ่ง แล้วก็ ลงมาอีกประมาณสัก1 เซน แล้วเราก็ตัดตรงนี้ทิ้ง
อืม โหเท่าไหร่ลงมาอีก1 เซน
ไล่ลงอีก1 เซนให้มันเขย่ง จากนั้นเวลาเราพับก็พับนี่
อื
แล้วเราก็เย็บนี่
อื
ทีนี้เย็บนี่เลยนะคะเย็บพับนี่เลยพับบนเลย
ม อ๋อเย็บเลยมาลงกางเกงอ่ะหนูนึกว่าเย็บตรงขอบ
ใช่ค่ะ แค่นี้แหละ
อืม
แต่ถ้าฝังเนี่ยถ้าหูฝังเนี่ย ทีเนี้ยเขาจะฝังเข้าไปข้างใน ก่อนที่เราจะเย็บขอบ
ก่อนจะเย็บขอบ
สมมติมันฝังเข้าไปข้างในตัวเนี้ย ฝังในนะเสียบเข้าไปข้างใน
ค่ะ ค่ะ
พอเสียบข้างในเสร็จปุ๊บเราเย็บตรงนี้แล้ว
อืม
เย็บไปแล้วนะคะฝังแล้วนะ
ค่ะ
ฝังแล้วเย็บแล้วอยู่ที่นี่ จากนั้นก่อนที่มันจะตลบขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาจะเย็บตรงนี้ไว้อีก เส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่ง เพราะว่าตลบนี้ไม่ได้ตึงเห็นไหมคะ
ชอบมีชอบอาจารย์ชอบ
ตลบนี้ไม่ได้ตึงก็ต้องเอาออกมาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เย็บที่เส้นนี้
อืมเย็บอีกเส้นหนึ่ง
แล้วก็ถึงจะผลักขึ้น เนี่ยเขาเรียกว่าหย่อนหูพอผลักขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอีตัวเนี้ยเรายังไม่ได้หลบ
อืม อืม
เรายังไม่ได้หลบ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะมาเย็บตัวหลบเนี่ย แล้วก็หลบเข้าไปข้างในแบบนี้เลย หลบเข้าไปอย่างนี้เลยก็จะกลายเป็นหูกางเกงแบบนี้
มันก็เห็นรอยเย็บขึ้นมาข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เห็นเนี่ยตัวนี้มันจะฝังเข้าไปข้างใน
มันต้องเห็นไว้ในขอบ
อ๋อ
ฝังขอบ
ฝังไปในตะเข็บ
อ๋อเข้าไปในขอบนี้ร่องนี้อ๋อ
ขอบยังเย็บไม่ยังไม่ได้เย็บ
หูฝังอย่างนี้เรียกหูฝัง
ค่ะอ๋อเรียกหูฝัง
อย่างเมื่อกี้นี้เขาเรียกหูลอยอย่างเงี้ยหูกางเกง
ค่ะ
ค่ะ
ยีนเนี่ยหูลอย
หูลอย
อย่างนี้ก็เย็บได้เลย
โอ้อันนี้ต้อง
ใช่อย่างนี้
ใช่
แม่นอันนี้ต้องแม่นตั้งแต่ตอนจะเข้าขอบไอ้นี่
ฝัง
ใช
เลย
ถูกต้องค่ะมันทำยากกว่า
่
ตอนเข้าใช่ต้องเสียบเข้าไปตรงนี้
เพราะจะต้องเข้าขอบล่างก่อน
อืมเข้าขอบล่าง
เข้าไปในนี้ก่อนคือ
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าขอบตัวเนี้ยวางหูวางระดับหูก่อน
ค่ะ
แล้วเนาติดจากนั้นก็เย็บขอบตัวเนี้ยติดหูนี่ไปเลย
อืม
อื
พอติดเสร็จแล้วกดลงมาเซนหนึ่งแล้วก็มาเย็บที่นี่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้
ม
แล้วเราผลักไปเลยเนี่ยหูมันจะตึงเกินไป
มันตึงไป
เห็นไหมคะมันจะตึงเกินมันไม่หลวมอ่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
มันไม่เกิดอาการเขย่ง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขย่งปุ๊บเราลงมาเซนหนึ่ง นะคะลงมาประมาณเซนหนึ่งเราต้องเย็บที่นี่ เย็บเลยเย็บอย่างนี้ จากนั้นถึงจะผลักขึ้น พอผลักขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้
ไอตัวนี้หมดเมม
เอาเข็มหมุดกัดไว้แล้วถึงจะมาเย็บตัวบนแล้วก็หลบ
อืม
คุยโทษที แค่นั้นเอง
อืม
แค่นั้นเองเรื่องของหู
ค่ะ